หางอลูมิเนียม <laughs> ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดเงี้ยต่อ โอ้สูงอยู่ตัวนี้เอาเลย3 2 1 บ่าวรุ่ง อีสานมักม่วน โอ้
แห้งวะ
ยังเดี๋ยววะ สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมมื้อนี้ผมก็ไปลงอีสานมักม่วนจะมาเฮ็ดอหย่าง
ไฟโบก
บั้งไฟโบกขนาด
3 กิโล
3 กิโลแต่ว่าบ่แม่นธรรมดามื้อนี้เขาจะ
ใส่หางมีเนียม
เอาหางอลูมิเนียมมาเฮ็ดเป็นหางลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพุ่นอุปกรณ์เขาเตรียมไว้พุ่นแล้วเรียบร้อยนะครับครับตอนนี้ ไอ้ลงกะผสมขี้เกียจผสมมือแล้วเรียบร้อยนะครับ อยู่นี่3 กิโลนะครับลองไปบังหันนาจะเกือบขีด <laughs> นี่มืออยู่นี่นะครับโอ้หลายขนาดพุ่น เนี่ย ยังไม่ได้เบิด นี่3 กิโลแล้วก็ยางซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็
หาง
อันนี้เป็นเหล็กหู้นะครับหู้ผมไปโบกใส่หางไว้ใส่
หางมีเนียม
นี่ หางอลูมิเนียม <laughs> ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดแต่ว่ากันหนักอยู่นะเป็นอลูมิเนียมหนาจังหน่อย แต่ว่าก็น่าจะเบากว่าไม้ไผ่อยู่นะหรือบ่จัก <laughs> เขาจะใส่เป็น โบกกระดาษแข็งนะครับเพื่อที่จะให้มันคมหางใดจังหน่อยให้มันนั่งหนักนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันใหม่ ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งผมกะแบ่งกินข้าวก็กินนำกันจนไทบ้านเพิ่นเว้าว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบั้งไฟ
ครับ พอดี มีบั้งไฟหน่อยที่จุดบอเข่านะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเป็นหางเครื่องน้ำกับตะไลอันนี้นะครับ แต่ตัวนี้จำนวนก็น่าจะบ่ดีเดี๋ยวจะไปซื้อจำนวนเขียวมาใส่ใหม่นะครับอันนี้มีอยู่4 หาบังจุดตัวนี้ก่อนจัง4จุดบั้งไฟโบก3 กิโลนะครับโอเคมาเฮ็ดบั้งไฟโบกไปนำกันเลยบาดนี้
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสในเด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแลนลบบั้งไฟ
ตอนนี้กาบกล้วยก็ต้องพันหนากว่านี้อีกเพื่อที่จะบ่ให้มันสอดง่ายเพราะว่ามันบังใหญ่นะครับยางกะต่อแล้วนี่นะครับน่าจะพันได้อยู่ประมาณ3รอบ4รอบแต่ว่าตั้งใจว่าจะพัน4รอบนะครับพัน4รอบ มันจังสีแน่นมันจังสีแบบ
มีโอกาสที่บ่ที่ได้มาพอ
ดูดนมท่าเดียว <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ลง ใส่กาบกล้วย
มาพอกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิก
ใส่หน้าหนาไปเลย ครับตอนนี้ไอ้ล่องกะพันกาบกล้วยแล้วเรียบร้อยครับเนี่ย
บรรยากาศฮอดพี่น้องมันจังม่วนมันจังมัก
กะหนาเติบ เอากะสิมา
คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสน
มัดยางกันเลย มาพันยางกันเลย
นำกัน คงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสน
พันยางกะว่าจะเอา 4รอบ อันนี้ต่อ4เส้น ว่าจะเอา4รอบ พัน4รอบขึ้นลงขึ้นลง4รอบ
ดึง
หวานจะ โอเคบ่ เดี๋ยวเด้อ
เป็นเวลา3 ปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพอกันไหม ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ่อนา ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน
ครับตอนนี้ร่องกาได้ตัด หางแล้วเรียบร้อยนะครับคุณมีหอดแบบว่าสวยหัว <laughs> หนวดกุ้งก็ยังเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ <laughs> มีหอดหนวดกุ้งใส่อลูมิเนียมเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
<laughs> โอเคเหลือต่อยางแล้วเราก็สิมัดแล้วเราก็สิเข้าโบกกัน
แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพอกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพอกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้า
ครับตอนนี้ ไอ้ล่องกะได้มัดยางแล้วเรียบร้อย ผมก็ไปกินข้าวมาเมื่อคืนนี่ อันนี้4รอบ
สี่รอบ
ขึ้นจังไปจังแท้รอบเนี่ย
คนเฮ็ด
หางกะ
คนเฮ็ดเขาว่าเบิ่งคนเฮ็ด
มาคนเห็ดมาเหมือนกันนะ
คนเฮ็ดเฮ็ดถาไว้กินเขา
ผมไปกินข้าวอยู่ผมหิวข้าวให้น้องคนนี้ที่เป็น
คนเฮ็ด
FC
เอฟซีมันมาเฮ็ดเองเลย
มาเฮ็ดซอยมากแห้งติดตามมาตั้งแต่โดนตั้งแต่สองเก่าว่าซั่นติดตามมาตั้งแต่ตอนอยู่ป.ไหน
อยู่ป.1มั้งครับ
ติดตามตั้งแต่อยู่ป.1ตอนนี้อยู่ป.6 <laughs> นี่หางกะเรียบร้อย หนวดกุ้งก็เป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
โอเคขั้นตอนต่อไปเขาก็สิใส่ไม้นี่รีดแบบให้ยางมันแกบแน่จังหน่อยแล้วเขาก็สิใส่ เนี่ยกระดาษหนังเก่าหรือเนี่ยนะแกบๆนี่พัน แล้วก็สิใส่โบก
ใส่โบก
เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็สิล่องเบิง หลังจากนั้นแล้วเขาก็สิเดินทางกันไปจุดเลยโอเคมารีดกันเลยบัดนี้
ต้องเศร้าตาให้บุญบั้ง ไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าคืนนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอต้องเศร้าอุตา
บอกแล้วเขาก็สิมามัดบาดนี้ นี่เบิ่ง เป็นจังไดสมส่วนบ่เข้าท่าบ่
ตอนแห้งงามแห้ง
คือเด้ลวดเนี่ยก็บ่มีพอดีมันมีลวดไงเบิ่งนี่แกะเอา อันเก่า
รถท่อหาม
ตัวท่อหา บ่มีเอาตัวนี้มัดเลยเพราะว่าอุปกรณ์บ่พร้อมปานใดนะครับอันนี้ อยากลองเบิ่งว่าไอ้หางสแตนเลสมันจะเป็นจังได อ่ะมัดเลย
มันได้หลายรถ
เอาออกไป
มันได้หลายรถเป็นหยังดอกมันนั่งหนักหัวรถ
เดี๋ยวพอดึงแห้งเดี๋ยวมันสิถอดบ่ได้
บ่ดึง
ครับตอนนี้กะได้มัดหางหยอดกาวแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวติดเหลี่ยมติดหนังติดสติกเกอร์พร้อม
ติดเกลือพร้อม
ติดสติกเกอร์ก่อนฟังหนึ่ง
บ่ติดเหลี่ยมเนี่ยติดที่เกลือทับ
บ่
ติดเหลี่ยมออกมาก่อน
โอเคโอเค
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮัก
ไปซีดเบิ่งก่อนไปซีดเบิ่งก่อน
เออพอดีเลย
มองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน
โอ้ หางอยู่
ที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรย
ครับตอนนี้เขาก็ซิดแล้วมันจะลงทั้งหัวนิดนึงคือไปข้างบนมันอาจจะแบบถือร่มมันอาจจะแบบ
เนี่ย
ให้กว่าหางเสียบโอเคเขาก็สิไปจุดกันเลยเขาก็สิไปด้วยรถคันนี้นะครับฟาดแปดค่าขนของอยู่ นี่นะครับเดินทางไปจุดอยู่ทงหน้า โอเคไปกันเลยครับ
วันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า ถึงลมควันจนเศร้าก็เฝ้าเดินสายเที่ยวเลาะออกหาเป้าหมายมองใดมีควันเฮาก็เฝ้าแวะหาดมควันแต่เศร้าจนว่าฮอดสายเที่ยวเลาะกับพวกสหายไปหาดมควันบั้งไฟ อยากให้คนงามคือน้องมาร่วมเดินสาย สิพาคนงามไปเที่ยวหาเบิ่งบั้งไฟไปนำกันกับ
ครับตอนนี้พวกเขาก็ได้มาฮอดหม่องจุดแล้วครับนี่ นะครับหน้า แต่ว่าน้ำฝนตก ว่าฐานบ่เห็นโอ้สงสัยมีคนมาลักฐานบ่เห็นเอาไว้หันเดี๋ยวต้องเฮ็ดแบบสำเร็จเลยเฮ็ดแบบ เป็นฐานปูนอย่างดีเลยครับมื้อนี้ผมมีเว็บใหม่มาแนะนำ The Lion 36 มีครบหม่องเดียวจบแอดเลย @THE36 ศูนย์ร่วมเกมออนไลน์ครบวงจรรองรับ TrueMoney ระบบฝากถอนอัตโนมัติภายใน 2 วินาทีฝากบ่มีขั้นต่ำสมาชิกใหม่ลุ้นรับโบนัสสูงสุด 2,000 บาทโปรคืนเงินยอดเสียทุกมื้อ 3% สูงสุด 1,000 บาทแนะนำหมู่มหาคนมีสิทธิ์ได้หมุนวงล้อรับโบนัสสูงสุด500 บาททันทีอย่าลืมเด้อพี่น้องแอดไปเลย @THE36 ไม่แอดข้างหน้าน้ำเด้อพี่น้องครับผมอันนี้เขาจะจุดฐานนี่นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์มีดอิหยังกับบ่ได้เอามาเลยพอดีฐานที่จุดสุกเทือนั่นถือหลักมันเป็นฐานเหล็กนะครับ ก็เลย มาเฮ็ดฉุกเฉินก่อนแต่ว่า ผู้ใดสงสัยขี่เราลักไปสั่งกิโลขาย ถ้า อันนี้ ถ้าเบิ่งอยู่กับอัน อย่าลักเรียกบ่รุ่นมาขอเงินไปซื้อเหล้าเลยเดี๋ยวสิเลี้ยง <laughs> เดี๋ยวเสียดไว้ไม่อยู่เฮ็ดเป็นฐานเหล็กแล้วก็มีเป็นปูนนำเลย
ผู้เบาไทยบ้านที่ทนแดดทนฝนบางเทื่อก็แล่นน้ำกลไปหาลอตามภาษา ที่หน้าไอ้ดำกันย้อนเที่ยวขึ้นเทิงฟ้าสอดสายสายตาแนมหาหางบั้งไฟ
อันนี้เขาจะมีหางเครื่องนำนี่มีบั้งไฟหน่อย นะครับ ชนวนนี่บ่ฮู้ว่าจะเข้าหรือบ่เข้า มันจะซุ่มแน่จังหน่อยโดน
ไปน้ำบ่ไปน้ำกันบ่สิพาไปเที่ยวไปเลาะให้มันสุดสายเต่าเว้นขึ้นฟ้ากะทักหามิตรสหายพวกหมู่สูอยู่ใส่ปะไปหาดมควัน ที่นี่เลย
ถอดบานเฮาถอดจุด
สิงดงคนจนเศร้าก็เฝ้าเดินสายเที่ยวเลาะออกหาเป้าหมายมองใด
เฮ้ย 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 โอ้คือดังปุ๊ดีเลยวะโอเค
บ่เอ
มาบ้านนี้ เงี้ยต่อ โอ้สูงอยู่ตัวนี้เอาเลย
สูดเลยป่ะ
ขึ้นจำเลย
สูตรนี้เนาะสูตรนี้เนาะ
แต่ว่ากันหัวเนี่ยตัวหน่อยสั่น
กันยังไง
ง่ายสั่น
พอดีเลยป่ะ สายจะต่อสายในเงี้ยด้วยดีกว่าเนาะ ยังแน่นเนาะต่อสายเงี้ยทีเดียวเนาะโอเค
ผู้บ่าวบ้านๆที่ตากแดดหน้าดำตั้งแต่เช้าหอดค่ำกะค้าแต่เล่นบั้งไฟ สิมีผู้สาวภายแน่สิมาสนใจสิพาไปตอก
เดี๋ยวเขาจะมาจุดอันนี้ ถ่า นะครับ จุดเป็น
เอาขี้เกียจบ้างเลยลุง
อาย
อันนี้
เกียร์ถุงไปบ้าง
สอง
เพิ่งขี้เกียจไป
นี่นี่เกียร์ถุงเนี่ยนี่
มือมาเอาว่างให้เพื่อมันติดน้ำกัน
เอาบ้างใหญ่ๆไปเลย
ทนแดดทน
กูเจอกันเลย
เพื่อมันติดไปน้ำกัน
ฝนบางเทื่อก็แล่นน้ำกลไปหาลอตามภาษา
คือสนวนนี่ เป็นสนวนแบบเก่า
ที่หน้าไอ้ดำกันย้อน
ไปซื้อร้านมันปิดหมู่ว่ามันจะเข่าหรือบ่เข่า
ฟ้าสอดสายสายตาแนมหาหางบั้งไฟ
หางเครื่อง มา โอเคนะ จุดหางเครื่องก่อนป่ะนี่
ไปน้ำบ่อไปน้ำกันบ่สิพาไปเที่ยวไปเลาะ
โอ้ย
ให้มันสุด
โอ้ย โอ้ย
พวก
อันนี้เป็นจังไดผู้บ่นี่
สายเที่ยวลอกับพวกสหายไปหาดมควันบังไฟ
หมุนแบบ โอ้
อันนี้มาเลยจนวน
มันเป็นแสงออกอันนี้มันเป็นอันนี้ป่ะครับอันนี้เป็นอหย่างก่อนเขาใส่แบบสำหรับจุดยังขึ้นมั้งอันนี้มันเหลืออันนึง
เสียงงามแห้งเสียงออก
ลงมาสดกับหมอเด้อ สดกับหมอ สดคนละทาง พุ่นเนี่ยพุ่นเนี่ยพุ่นเนี่ยพุ่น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  ลงสดกับ โอ้โห สุดยอดเลย ตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยนะครับตกแต่งแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะขึ้น นะครับเดี๋ยวให้น้องนี่ก็จูดเดี๋ยวเอาออกถอยออกมาไกลจังหน่อย
ไปสายไกลหรอก
ดึงสายมา
นี่มาจูดเอง
FC มาจูดเลย ขอจูดเองว่าสั่นแต่ว่าอันนี้อยู่ไกลอยู่
ไกลจังหน่อยเพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวตากล้องไกลๆก็ได้
พอแล้วพอแล้วดึงตรงเลย
ถึงมั้ยนี่ สุดแค่ไหนแม่นปะ
แค่นี้ละ
ไกลอยู่เหรอ พอแล้วโอเค เฮ็ดเป็นปะ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวหนึ่งจี้นี่ตัวหนึ่งจี้นี่
ไหนทั้งสองเลยบ่
โอ้ยอย่าพอจี้อย่าพอจี้ <laughs> โอเควะข้างบน โอเค ตัวนี้ลงกับตกแต่งอยู่เอาเนี่ยต่ออยู่ ลงมาสดกับหมอเด้อ มาสดกับหมอ สดผู้ละข้างถือผู้ละข้าง อย่าให้ลงสดกับ FC ผู้ละข้าง ครับ
อ่ะ
ตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยนะครับตกแต่งแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะครับ โอเคนะครับ
ตำรวจมันเอาตำรวจไม่มีเหรอ
เบิ่งแล้วกัน
เดี๋ยว
กล้องพร้อม
เดี๋ยวนะ
โอเค เดี๋ยวนะครับรอ เหมือนนี้บ่มืดนะครับแต่ว่าอากาศครึ้มแน่จังหน่อยเพราะว่ามันเพิ่งส่งฝนไปตัวตก
อ้าว
พร้อมนะครับจี้พลคาง
จีเพื่อทาง
จังไหน
กดไว้
กดไว้ เอา3 2 1ไป3 2 1ไป โอ้ แตก โอ้ บ่ขึ้นเลย
คือแตกวะ
มันสูงบ่หรือเป็นจังได
โอ้จูดต่ำๆเด้
บ่
พูด
จุดต่ำๆหนึ่ง
คือแตกวะ
โอ้ย บ่ได้เบิ่งหางเลยพี่น้อง
เออหางเลยวะ
โอ้ย โอเคนะครับเดี๋ยว จังไดจะแก้หางให้เบิ่งไหม บ่ได้ขึ้นไปบ่อันนี้เลยบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งหางเลยโอ้
แตก
นี่นะครับมันออกหัวนะครับ อาจจะ
หัวยางมันบ่เนี่ย
จุดสูงจังหน่อย
ก็สูงจุดต่ำอยู่ยางมันบ่เนี่ย
ยางมัดบ่เนี่ยนะครับ แต่ว่าก็สี่รอบอยู่เด้แต่ว่าเกือบขึ้นเมื่อกี้นี่เอา นี่อันนี้ ขึ้นระเบิดหัวเลย
หัวก่อนนู้น
บ่ได้เบิ่งหาง เดี๋ยวจะเฮ็ดอีกแบบนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะแก้ไหม
แก้ไหมแก้ไหม
<laughs> คือต้องให้ได้เบิ่งหางให้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวจังได๋ก็ แก้ให้พี่น้องเบิ่ง คลิปหน้าแล้วกัน เฮ็ดตั้งดนบ่ได้เบิ่งเลยพี่น้อง
เนาะเสียดายแฮงเวลาบ่ได้เบิ่งเลยโอ้แตกขึ้นมาไวดีเว้ย
เสียดาย ดน แตกอีหลีว่าหมอนี่ว่าแตก <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแลนลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่ม
โอ้ดึงรัดดึงอันนี้เลย
ไม่ หัวใจอ้ายไหว
มีผู้ใหญ่ดึงอะไรกันเนาะ
วันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์
ยางมันยังหลวมอยู่
แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า